กราบนมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญเจริญโจผ้ารวย โจผ้าลำผ้ารวย โจผ้าวิตทุกข์วิตยาก โจผ้าซืนบาน โจผ้าพี่น้อง ไปเที่ยวลาวก็ซืนบาน อยู่ไทยก็ซืนบานเด้โจ
ค่ะว่ายน้ำเด้
โจบ่มีเสามีหมองอืมบ่มีเสามีหมองนี่โจ
ค่ะสาธุค่ะปู่
ได้ ได้ก็บ่เสียใจ เพราะว่าเขาว่ามันเป็นธรรมดา แนวมื้อนี้มันเน้นเทวดาเฮาได้ก็ไปกินไปทานบ่ได้ก็บ่เสียใจมันมันบ่ทันเศร้าหมุนดอก <laughs> มันบ่ทันเศร้าหมุน
สู้ไปเรื่อยๆจนกว่าสิเซาหมุนแม่นบ่ปู่
<laughs> มันต้อง นะ แม่นก็สู้ไป เพราะว่าเฮาบ่มีแนวคือต่อสิร่ำสิรวยเนาะ
จ้ะ
การงานก็ผู้ลางคนก็ได้เฮ็ดผู้ลางคนก็ตกงานอ่าพึ่งเทวดาซะตัว
แม่นอยู่ค่ะปู่
พึ่งเทวดา เทวดาหาลางเที่ยซอยบางคนเขาเจ้าก็ถือรางวัลที่หนึ่งถือแล้วก็หมดก็มีมันเป็นน้ำบุญสิครอบครองเงินบ่ครอบครองเงินดิ ถือเท่าใดก็เบิดเพราะว่าครอบครองเงินบ่ได้เพิ่นว่า
เนาะ
มีบุญอยู่แต่ว่าวาสนาบ่มีบ่มีปัญญาเพิ่นว่าปัญญาบ่เกิดก็เลยครอบครองเงินบ่ได้มันนั่นเป็นจังซั่นเด้โจ
แม่นค่ะปู่
แล้วพาพี่น้องไปเที่ยวลาวก็ได้ม่วนอยู่
เสียดายอยู่มื้อวานนี่ก็ปู่บ่ได้เว้าสู่เพิ่นฟังแหมบ่ได้เว้าสู่
ไป
เอฟ ซี ฟังว่าฝันแบบนี้เนาะ ก็
จ้า
ก็เลยแบบเฮ็ดแต่คลิปแม่นค่ะมัวแต่ตามคลิปผู้นั้นผู้นี้นะแม่ค่ะก็เลยบ่ได้เว้าเนาะก็ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี แฟนช่องเนาะปู่เนาะ บ่ได้เว้าความฝันให้เพิ่นฟัง
แม่น
หาเพิ่นได้นำหั้นนะ
แต่ว่ามัน แม่นแต่ว่ามันงวดเลขนี่มัน มันก็เฮ็ดคนอยู่ดอกมันออกจังซั่นน่ะ
<laughs> นี่เลขปู่นั่งสี่ห้าพะนะปู่คือบ่มาสี่สี่ค่ะปู่นี่
ไอ้สิไป จังหวะมันลอยลงมาสี่ห้าบัดเทียสองสองห้าสี่ ถ้ามันวิ่งมันก็ถือทั้งล่างทั้งบนสองห้าสี่เนาะ เป็นเลขวิ่งได้ แต่ว่าเลขเลขดับนี่ดับมาหกปีมีจัดบ่มีปืน บ่มีกอกมาจักเทียหกปีหกปีกว่าบ่ออกจักเทียนี่โจ
แม่นบ่ค่ะปู่เดี๋ยวสิเอาเลขดับลงให้เพิ่นอยู่ดอกมื้ออื่นก่อนนี่เลขเลขหลักปู่มาเลยสี่เนาะค่ะปู่มานี่นี่เลขสี่ปู่นี่แหมเห็นบ่นี่เนาะ
เอ้ นั่น แม่น
สี่มาแล้ว
แม่น
แต่ว่ามาสี่สี่อันนะปู่ปานใดสี่ห้าเลขนั่งนี่ก็สำคัญอยู่ดิ
อืม จ้า
บัดนี้เลขนั่งรอบสองก็มาสองห้าสี่อีกเนาะปู่เนาะ
จ้า
เนี่ย
วิ่งก็ได้บ่ขาดดอกล่างบน
แต่ว่าเขาว่าสองห้าสี่คือบ่ห้าสองสี่จังซี่ก็สี่มาสองตัวแม่ค่ะปู่นี่แม่นี่เนาะ
นะ จ้า แม่น
เลขฝันเลขฝันอ่าเลขฝันงวดนี้บ่มาเพราะว่าฝันงวดที่แล้วเพิ่นเข้าแล้วเนาะ
แต่มันก็
ฝันงวดที่แล้ว
แม่น
บัดนี้มาเบิ่งเลขดับของปู่โอ้ยเลขดับบนเนาะปู่เนาะ
บ่มา จ้า
เลขดับเอาอยู่หมดเนาะค่ะนี่ ดับบนเก้าสิบงวด
เออดับบนร้อยงวดก็อยู่
เนี่ย
ร้อยหนึ่งงวดก็อยู่
จ้ะ
เก้าสิบงวดก็อยู่ เลขล่างก็ดับบ่เกิด อ่าที่เขาเจ้าลุงอ่ะบ่เกิดหกปีบ่ออก
บอกค่ะปู่ ค่ะซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวปู่ส่งอันเลขดับบนดับล่างมาให้อีกแน่เด้อค่ะสิได้ลงให้เพิ่นเบิ่งมื้ออื่นเนาะค่ะปู่เนาะ
เออหก อ่าเบิ่งก่อน
จ้ะ
มีเวลาเฮ็ดสิส่งไปให้เด้อ
จ้ะ
อืมนั่นจะเว้าเรื่องฝันบัดนี้ข้อบัดนี้ บ่มีปลาถุงก็โตปลาดุกก็บ่มี
อืมได้แต่ปลาคอปลาก้อมีเกล็ดมันบ่
ก็สิจังได๋แล้วก็สิเป็นจังซั่นแหล้วคันบ่จักเอาปลาคอมันเป็นเจ็ด อ่าถ้าปลาเข็งนี่มันเป็นแปด มันถึงบ่ออก มันก็มันก็แล้วแต่ดวงนำอีกละผู้ฝันแม่นผู้ฝันบ่แม่น คำว่าฝันเนาะมันก็ธรรมดาเป็นของ ความฝัน หาลางเทื่อมันก็แม่นแต่ว่าฝัน เอาขึ้นสุดท้ายฝันอยู่ฝันเห็นผู้หญิงยืนเฮี้ยงกันอยู่เทิงภูเขาบ่ได้เอาลงนะ
จ้ะ
อืมบ่ได้เอาลง หรือว่าสู้ที่แดงฟังอยู่ดอก ฝันเห็นผู้หญิงยืนเฮี้ยงกัน มันเลขสิคู่บ่วันนี้คือมันลืมไปบาดนี้จังซั่นล่ะคันมันสิบ่มีสุข
เนาะลืมเว้าลืมมันเอามาให้เอฟ
ลืมลืมอีหลีอันนี้ก็ได้เออบ่มันว่าสิไปแปลงเอาอันแต่มูสานี่บ่เอาแท้ๆคำว่าสิไปตัวคนตัวหยังนี่บ่เอา
ซี ฟังเนาะค่ะปู่
คำว่าเฮ็ดคือเฮ็ดไปคือไปให้คือให้อยู่คืออยู่มีสัจจะ จังแม่นพระเด้ แต่นี่ก็ฝันอีหลีฝันลางๆเห็นผู้หญิงยืนอยู่เทิงภูเขาสองคน
แต่ปู่ก็เว้าให้โจฟังอยู่
แนวเว้ากันอนุญาตครับ อ่า ก็บ่ได้กล้าเว้าหลายเว้าสู่โจฟังบ่เว้าหลายบ่ว่าเขาเปียกายดอกมันเปียกายก็เลยบ่อยากเว้า
เออเนาะฝันไปจังซั่นมันก็บ่สมควรเนาะปู่เนาะ
ควรก็เลยบ่เว้าซั่นแหล้วมันก็เลยออกอีหลี
จ้ะ
มันก็มันก็สิเป็นน้ำบุญไผบุญมันนั่นล่ะสู้ไผสู้มัน
บัดนี้เลขตัวใดฮื้อปู่ฮื้อ อันนั้นฝันแบบนี้
โตสิตีว่า โตสิตีว่าจังได๋บาดนี้
อืมเดี๋ยวเด้อ บ่งั้นฟังบ่คักฟังบ่ทันคักเอาอีกรอบนึงนะปู่
อ่า พระ พระจับปลาเพิ่นสูบน้ำเสียบุญพระเวทเพิ่นเลยหาปลามาใส่น้ำยาข้าวปุ้น ห้าสิบกว่า ห้าสิบห้าห้าสิบหกนี่ละ แต่ว่าเพิ่นเจ็บกับนี่น้อยสามองค์ไหม
อืม
เมื่อกันมวนอยู่ พากันกำเอากำมีแต่ปลาคอวะเนี่ยปลาเข็งปลาดุกบ่มี ฝันก็เลยถามมาเพียงพากันเจ็บปลาหลวงพ่อว่าซั่น โอ้ยอาจารย์เอ้ยเพิ่นเอิ้นอาจารย์หมวดผมสิเป็นบุญพระเวทก็เลยเจ็บปลาใส่น้ำยาข้าวปุ้นพะนะว่าสูบปลา
จ้ะ
ว่าสูบหนองหนองสาอยู่ใกล้วัดจักอยู่ไสความฝันเนาะ
จ้ะ
ก็เลย ก็เลยหูเมื่อนั่นล่ะ
ก็สิมีสามเนาะปู่เนาะมีปลากับแปดเนาะ
ก็คิดว่าห้วย แม่นปลานี่แปด เน้นก็หนึ่งเสร็จแล้ว ก็ไปสั่นแล้วตะเกาวะ
เน้น เน้นสามองค์เน้นสามองค์บ่แม่นบ่ค่ะปู่
นี่ แม่นสามองค์ เน้นสามองค์
พระเพราะว่าพระนี่มันมีแปดมาอยู่แล้วหรือพระนี่ตีเป็นหยังกับปู่พระหนึ่งองค์
มันก็ พระหนึ่งองค์จะเป็นเก้าก็ได้เป็นแปดก็ได้เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นเก้า แต่หลวงปู่เด้เนี่ยเก้าแต่ว่านี่บ่เป็นหลวงปู่ดอกมันต้องเป็นแปด
เก้า บ่ เป็นแปดเนาะปู่แปดเนาะ
นะ แม่นกัน
เอากับ
ขันหลวงพ่อนี่เป็น เป็นแปด
กับสามหนึ่งแปด
แต่หลวงปู่นี่
บ่ปู่
ถ้าหลวงปู่นี่เป็นเก้า คือจังฝันเห็นหลวงปู่แหวนปู่มันปู่ฝันปู่ขาวปู่แหวนนี่สิเป็นเก้า
จ้ะ
แต่ว่าฝันเห็นพระธรรมดาหลวงพ่อธรรมดาเนี่ยสิเป็นแปด
กับปลาก็มีอยู่แล้วเนาะ กำปลา
แมน
จับปลา
ผมปลา
จับเอาปลา
อ่า
โอ้เจ็ดแปด
แมนจับปลา
เจ็ดแปดบ่ปู่ หรือ
มัน
จังได ทัศนะของ
มันก็สิไป ศาสนามันก็เป็น อ่าแปดสาม
เอา
สามเจ็ดแปดไปสั่นละตัดเสื้อเอา
สามตัวคือ
คือสามแปดเจ็ด เจ็ดแปดสามไปสั่นละ
เขียนให้เพิ่นคือตัวใดปู่
เขียนให้เพิ่นก็ตัดเสื้อเอาในสามตัวนี่สามแปดเจ็ด สามเจ็ดแปดเอาก็ตัดเป็นคู่เอาโจก็ตัดลงให้เพิ่นเอา
สามแปดเจ็ดบ่ค่ะ
อ่า
หรือแปดเจ็ดสามบ่
แปดเจ็ดสามบัดนี้ตัดสองตัว
แปด เจ็ดสามแล้วค่ะ ตัดสองตัวจับเอาปลากำเอามือหานิ้วบ่เอาบ่หรือว่ามันจังใด
จ้า น่ะจักแล้วมันงันก็ได้เพิ่นจับปลา ห้านิ้วมันก็สิเป็นจังไดล่ะ
<laughs>
ห้าเจ็ดห้าแปดเท่าแล้วคันตีไปมันหลายไหม
เนาะ
อืมมันหลาย
คันตัดก็สามแปด
เอามันบ่หลายบ่หลายเออมันถือก็ถือก็แล้วบ่ต้องเอาหลาย
เอาเอาเอาทัศนะของปู่ก็คือสามแปดแล้วค่ะปู่เนาะ
จ้า
สามแปดคือออกเล่าแล้วมื้อวานนี้
อืมสามแปดสามเจ็ด
ไม่ สามเจ็ดเนาะค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
อืม
เอาเท่านี้ละ
ก็มีเท่านั้นละ
เอาคันหลายก็นี่มันสิหลาย
คัน
<laughs>
หลายมันสิหลาย
ฝาก เอฟ ซี ปู่ปู่รุ่นฝันเมื่อคืนนี่ต่องวดเลยเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นต้องวัดจักสิออกบ่ออกแต่ว่าหันฝันมันก็มันคันมันเลขวิ่งมันก็มาละ
เนาะเลขวิ่งมาเนาะค่ะปู่เนาะฝันแม่นอยู่ดิ
ที่ก็ผ่าน
ปู่สามแปดสามเจ็ดแปดเจ็ดนี่เน้นตัวไหนบ่ค่ะปู่
มันวิ่งนี่สาม เน้นนะ
สามแปดสามเจ็ดแปดเจ็ด
เน้นก็คือ แปดเจ็ดนี่ก็คือ คือแปดเจ็ดเนี่ยเน้นนะ
อ๋อเน้นแปดเจ็ดตัวเดียวบ่ค่ะ
มันเพราะว่าปลามันเป็นเจ็ดปลาคอนมันเป็นเจ็ดพระเป็นแปด
จ้ะ
อ่า
เน้นกับสามองค์เนาะเอาเอาเอาแล้วแต่ผู้ชื่นชอบเนาะค่ะปู่เนาะ
งานผู้สื่นชอบเพื่อเจ้าสิตีไปหลายเน้นน้อยเนี่ยมันเป็นหนึ่งก็ได้หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดก็ได้กันเจ้าเจ้าสิตีไปว่าเน้น
ฝันเนาะค่ะเลขหลวงปู่อรุณฝัน ต่องวดเด้อค่ะเอฟ
อ่า
ซี เขียนไว้ก่อนฝัน
อ่า
จ้ะนี่ความฝันเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทาง
แม่
โปรด
เป็นแนวทางสำหรับ
จ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณ
มันบอกกัน แม่น
ก็สิ
จะไปทุ่มหลายมันบ่ดี
หรือไผสิเอาห้าแปดก็เอาเนาะ ไผอยากได้ห้าแปด
แม่นแล้วแต่
ก็เอา
อืมแล้วแต่ใจแล้วแต่
แต่ว่าบ่ได้เขียน
สู้ใครสู้มันละโจ้เอ้ย
สามแปดเจ็ด
สู้ไปสู้มัน
ปู่ให้เขียนเป็นอันนี้กลับกันเนาะค่ะสามแปดเจ็ดหรือแปดเจ็ดสามเนาะค่ะอันนี้เด้อตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าตัดออกมากันได้สามแปดสามเจ็ดแปดเจ็ดปู่เน้นให้ที่แปดเจ็ดถูกเนาะค่ะปู่เนาะ ในทางความฝันเนาะค่ะฝันเนาะค่ะเอาฝันไปก่อนเนาะฝาก
จ้า
เอฟ ซี แฟนช่องเนาะปู่เนาะ คันโชคดีโชคมันจังใดไผอยากร่วมบุญกับปู่ก็จังว่ากันเนาะค่ะก็ไผอยาก
จ้า จ้า
อยากมาหาปู่เนาะค่ะเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวโทรมาหาหาแอดนะค่ะเดี๋ยวแอดเสี่ยวให้บางครั้งต้องกราบขออภัยถ้าแอดขับรถอยู่แอดก็บอกบ่ได้เนาะก็ขออภัย
จ้า จ้า
แต่ว่าก็โทรมาดูๆเอาคันอยากได้เบอร์โทรปู่ก็ได้
จ้า จ้า
<laughs> จ้ะ
ถ้าไปเห็นนี่ดอกเทรถดำรถหนังไอ้เห็ด โตเล่าเห็นอยู่ที่ส่งไปเบิ่งอยู่กำลังถมดิน
อ๋อกำลังถมดินเนาะค่ะเอาปู่บัดนี้
อ่ะ
อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะปู่
เจริญพรเด้อญาติโยมฟังรายการโจพารวยก็ได้ขอให้ร่ำให้รวยคือโจนั่นละ ให้มีเงินมีทองอย่าทุกข์อย่า โศกอย่าเศร้าอย่าหมองให้ ผิวทองสองใสอยู่ตลอดหน้าซื่นตาบานอย่าเจ็บอย่าปวดอย่าไข้อย่าหนาวมีแต่สุขแต่ใสเงินทองหลั่งไหลเทมาเด้อให้ได้สร้างกฐินเด้อบัดนี้เด้อ ให้ได้สร้างเก้าของพุ่นเด้อสร้างหอระฆังเก้าวัดพุ่นละ
สาธุค่ะ
สร้างโบสถ์เก้าหลังพุ่นละสร้างศาลาเก้าหลังวิหารเก้าหลัง ซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัดเก้าวัดพุ่นเด้อโยมเอ้ยมีแต่ความสุขความเจริญดูรายการของโจอย่าจะทุกข์อย่าใส่ยากให้ถือเลขสู่ผู้สู่คนเงินเทวดาให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนเด้อสาธุสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญเจริญ
ค่ะแนวทางของปู่อรุณนะคะฝากตอนต้องงวดเลยปู่ฝันเนาะค่ะเลขหลักปู่มาอยู่เด้อแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดจะได้ไม่พลาดเนาะค่ะคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องทางรายการขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลใบไหนให้เป็นรางวัลที่หนึ่งให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ